สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาแกะกล่องของน่าใช้อีกชิ้นแล้วนะคะ นั่นก็คือเครื่องชั่งน้ำหนัก Xiaomi Mi Body Composition Scale ทู รุ่น Body Fat เป็นเครื่องชั่งอัจฉริยะที่ใช้หลักการทำงาน บี ไอ เอ วัดน้ำหนักพร้อมวิเคราะห์และแสดงข้อมูลของร่างกาย แถมยังเป็นตัวช่วยเก็บข้อมูลพัฒนาการของร่างกายสำหรับผู้ที่ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกล่องกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ใช้งานยังไงตามมาชมกันได้เลยค่ะ ในกล่องเปิดออกมานะคะ ก็จะเจอกับตัวเครื่องชั่งแบบนี้เลยค่ะ มีการแพ็คกันกระแทกมาอย่างดี ส่วนกล่องสีน้ำตาลเล็กๆอันนี้ ด้านในก็คือฐาน สาม เอ สี่ ก้อนที่แถมมาให้นั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน และอันนี้ก็คือตัวเครื่องชั่งค่ะ ดีไซน์บาง สวย ดูมินิมอลมินิมอลนะคะ เวลาใช้งานก็ใส่ฐานเข้าไปตรงนี้นะคะ สี่ ก้อน จากนั้นเครื่องชั่งของเราก็ใช้งานได้แล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มชั่งน้ำหนักเพื่อวิเคราะห์ผลร่างกายนั้น ให้ทุกคนนะคะโหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Mi Fit มาก่อนนะคะ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้ว ให้ทุกคนเปิดบลูทูธเอาไว้นะคะ จากนั้นเข้าไปที่แอป กรอกข้อมูลส่วนตัวลงไปได้เลยค่ะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วจะมีหน้าแสดงขึ้นมาให้เราเลือกอุปกรณ์ เราก็เลือกเป็นเครื่องชั่งนะคะ จากนั้นก็ขึ้นชั่งเพื่อให้มือถือทำการจับคู่กับเครื่องชั่งค่ะ รอจนกว่าตัวเลขจะนิ่งนะคะ แล้วค่อยลงจากเครื่องชั่ง โอเคค่ะ เมื่อเครื่องชั่งจับคู่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะแสดงหน้าตาแบบนี้ เราสามารถกดเข้าไปชมคะแนนของร่างกายเราได้เลย ซึ่งภายในแอปนะคะ ก็จะแสดงผลต่างๆในร่างกาย เช่นโปรตีน ไขมัน ค่า บี เอ็ม ไอ อัตราการเผาผลาญของร่างกาย มวลกระดูก รวมไปถึงอายุของร่างกาย ว่าตรงกับอายุจริงของเราหรือเปล่า นอกจากนี้เรายังสามารถเพิ่มโปรไฟล์ได้มากสูงสุดถึง สิบหก โปรไฟล์เลยทีเดียว ซึ่งวิธีเพิ่มก็ง่ายมากๆค่ะ แค่กดตรงเครื่องหมายบวกข้างๆโปรไฟล์แรก จากนั้นกรอกชื่อโปรไฟล์ และขึ้นชั่งน้ำหนักได้เลย เรียกได้ว่าเครื่องเดียวเนี่ยใช้ได้ทั้งบ้านเลยล่ะค่ะ ใครที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่บอกเลยว่าเหมาะมากนะคะ เครื่องนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะกับไอเทมที่เราเอามาฝากในวันนี้ถูกใจกันไหมเอ่ย ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเราเอาไว้ด้วยนะคะ ครั้งหน้าเราจะเอาไอเทมอะไรมาแกะกล่องลองใช้ให้ดูอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ